ไม่ใช่แค่พันล้าน
백 억도 아니고
ไม่ใช่หมื่นล้าน
천이백
แต่เป็นเลขถูกรางวัลหนึ่งแสน
로또
สองหมื่นล้านครับ
당첨 번호입니다. 안녕하세요.
สวัสดีครับ
인생 밑바닥에서
จากชีวิตที่ตกต่ำที่สุด
애터미라는
กลับมาโชคดีเหมือน
로또 에 당첨된
ถูกลอตเตอรี่
럭키가이
เมื่อพบกับอะโตมี่ครับ
샤론우즈 마스터
ชารอนโรสมาสเตอร์
유중식
ยูจุงชิก
인사드립니다.
สวัสดีครับ
저도 한때
ช่วงหนึ่ง
앞날이
ช่วงหนึ่งในชีวิตผมผมเคยมีอนาคต
쭉 뻗은
ที่สดใส แล้วก็รุ่งเรืองมาก่อนในช่วงอายุ
이십 대
ยี่สิบ นะครับ
스물네 살에
ตอนอายุ ยี่สิบสาม
큰 아들을 보고
มีลูกชายคนแรก
대기업에서
แล้วก็ได้รับการ
세일즈맨으로
ยอมรับในฐานะเซลแมนของ
나름대로
บริษัทยักษ์ใหญ่
가정을
เรียกว่ามีครอบครัวที่มีความสุขก็ว่าได้ครับ
그러나 제가
แต่ว่า
섣부른 판단으로
ผมรีบร้อนในการ เริ่มทำธุรกิจ
아이엠에프 직전
ก่อนนั้นตอนนั้นมีวิกฤตเศรษฐกิจพอดีธุรกิจพังลง
연이어 무너지고 한순간 빚더미에
แล้วก็กลายเป็นคนที่มีหนี้สินท่วมหัวในข้ามคืนเลยนะครับ
행복했던 가정을
แล้วก็ครอบครัวที่เคยมีความสุข
되고 이혼과
ก็
홀 어머니의
เสียเสียไปนะครับ ต้อง
경매가 되어
ผ่านการหย่าร้างบ้านถูกขายทอดตลาด
저는 어떻게 해서라도
ผมทำทุกวิถีทาง
미친 듯이 발버둥을 치고
เพื่อที่จะกลับไปมีชีวิตเหมือนเดิม
현실은
แต่ความจริง
너무 잔혹했습니다.
ความเป็นจริงมันโหดร้ายมากนะครับ
직장 생활할 때
ตอนที่ทำงานอยู่
가입했던 보험증권을 펼치면서 내 돈이고 생을 끊어버리겠다는 그런 극단적인 생각도 여러 번 했었습니다.
คนอื่นเขาก็ลุกได้ แต่ทำไมผมล้มแล้วก็ล้มอีก
저에게
มีความคิดที่จะฆ่าตัวตายหลายครั้งนะครับ
찾아왔습니다.
ตอนนั้นผมก็ได้พบกับอะโตมี่ครับ
제 사업장에 선배와
ปีสองปีที่ผ่านมา
한명순 본부장이
มีเอ่อ
제 사업장에 찾아왔습니다.
สปอนเซอร์ของผมมาหาผมนะครับ ที่ที่ที่บริษัทของผม
저는 의미 없이 회원에 가입을 했었습니다. 그 러나 한명순 본부장님의
ผม สมัครไปเลยครับ
끊임없는 후속까지 저에게 찾아왔습니다.
แล้วก็สปอนเซอร์ของผม
탈퇴 일주일을 남겨놓고 유중식 사장님,
ก็ มาหาผมเรื่อยๆ มาช่วยเหลือผมเรื่อยๆนะครับ
사 장님을 위해서 만든 회사 같아요. 애터미 같이 알아봅시다. 애터미는 성공해서
ตอนนั้นผมไม่ได้ทำ
걸 보지 않아요.
สมัครไว้เฉยๆ แต่ก็ไม่ได้ทำธุรกิจอะไร
본부장님,
อีกหนึ่งอาทิตย์ผมจะพ้นสภาพสมาชิกแล้ว
누가 저에게
แต่ว่าสมาแต่สปอนเซอร์ของผมมาหาผมนะครับ แล้วก็มาบอกผมว่า
내가 당신
บริษัทอะโตมี่เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำมาเพื่อคนอย่างคุณนะ คุณจะต้องเรียนรู้มัน แล้วคุณจะต้องทำอะโตมี่ทำอะโตมี่นะ
저는
แล้วผมก็เลยตามเขาไป
수가 없었습니다.
ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ได้ฟังคำแนะนำเกี่ยวกับบริษัท
사 일 동안 연구 프로젝트 센터를 방문했습니다.
ผมไปเยี่ยมที่ศูนย์สี่วันรวดเลยนะครับ ฟังแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับอะโตมี่
결단을 했습니다.
แล้วตัดสินใจในวันนั้น
이십여 년 동안 망해가는 회사를
แล้วก็
단호하게
บริษัทที่ทำมา ยี่สิบ ปี จนเป็นหนี้หลักร้อยล้าน ผมตัดสินใจว่าจะตัดใจ
어깨 에 빚을 지면서 작년 오월달
ตั้งปีที่แล้วเดือนพฤษภา
이 센 터에 전업으로 전업으로 뛰어들면서
ผมตัดใจที่จะไม่ทำบริษัทที่จะล้มเลิกธุรกิจของเดิมของผม
머신 사업
แล้วก็จะไม่หันกลับไป แล้วก็กลับมาทำ
가장 가 까 운 사 랑하는 가족과 믿었던 친구들
อะโตมี่อย่างเต็มตัว ครอบครัวที่เคยรักเพื่อนสนิทก็พากันพูดว่าอย่ามาเสียเวลาเลยไปหางานทำเถอะไม่มีอะไรทำแล้วเหรอมาทำเครือข่าย
또 다른 비난이 있었 습니다. 저는 그럴 때마다
แต่ยิ่งคนพูดแบบนี้
나는 천이백억짜리
ผมก็ยิ่งมั่นใจแล้วก็ตั้งใจมากขึ้นผมบอกให้พวกเขารู้ว่าผมเนี่ย
나는 성 공할 거야. 나는 성공자다.
ทำธุรกิจมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นล้านเลยนะ
내 스 스로 결단과 결
ผมตั้งใจแบบนั้น แล้วผมจะแสดงให้เขาเห็น
코로나 시대에 누가 반겨주지 않고 오라는 사람 없어
ในช่วงโควิด ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนต้อนรับ
저는 스폰서 사장님 손과
ไม่มีใครเชิญให้มาแต่ผมก็จับมือกับสปอนเซอร์แล้วก็
파트너 사장님 손을 잡 고
partner ไปทุกที่
밤을 낮삼아
ไม่ต้อนรับก็ไม่เป็นไร
밤을 낮 삼아 낮을 밤삼아 쉬지 않고 뛰었습니다. 그 자리에 이 결심을 내린 그 자리에
ผมไม่ได้หยุดพักเลยทั้งกลางวันทั้งกลางคืนผมตั้งใจทำงาน
때로는 가족처럼
บางครั้งผมรู้สึกว่า
때 로는 든든한
ทีมของผมเนี่ยใกล้ชิดกันมากกว่าครอบครัว
친구처 럼
เราพึ่งพากันได้มากกว่าเพื่อนรักเสียอีก
애터미의 정보를
เพราะเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน
이 밑바닥이던
ชีวิตที่เคยตกต่ำที่สุดของผม
그 정식 나를 믿고 따라준
ขอบคุณที่
사랑하는 나 의 파트너 사장님, 이 정 상에서
เชื่อแล้วก็ มั่นใจในตัวผมและเดินมาด้วยกัน
다시 한번 약속과 결의합니다.
ในที่นี้นะครับผมจะ
사라져서 기어가는 한이 있어도
ขอให้สัญญาว่าจนกว่า partner ของผมจะประสบความสำเร็จ
파트너의 성 공을 위해 저는
ผม
지어가는 한이 있어도
ต่อให้ต้องตกนรก
오대양 육대주를 뒤져서
ต่อให้ต้องขึ้นเหนือลงใต้บุกน้ำลุยไฟ
의 정보를
ผมก็จะแนะนำอะโตมี่ให้คนอื่นและทำให้ partner ประสบความสำเร็จ
제가 우리 파트너 사장님들께 항상 하는 말이 있습니다.
ผมมีคำพูดหนึ่งที่ผมพูดกับ partner ของผมอยู่บ่อยๆนะครับ
고난은
ความยากลำบาก
위장된 축복이다.
คือพระพรที่ถูกซ่อนไว้
축복은 두 배 더 클 것이다.
ยิ่งเราลำบาก
고 난의 끝
พรที่เราได้ก็จะมากขึ้นนะครับ
행 복의 주인공이 되자. 여러분,
ทุกท่านครับ
애터미 성공의 도구 절대 놓치지 마십시오.
ขอให้เราจับเครื่องมืออันยอดเยี่ยมที่เรียกว่าอะโตมี่ไว้นะครับ
재심합력으로
แล้วไปด้วยจิตใจที่
정상에서 만나 는 그날
มีความสามัคคีไปให้สุดทางด้วยกันนะครับ จนกว่าจะถึงยอดเขา
저는 센터에 승급 도전할 때마다
ทุกครั้งที่ผม
태
Challenge Mastership
근이 없는 센터에 가서 아침부터 외치는 말이 있습니다.저 의 성공 구호입니다.
ผมจะไป ที่ศูนย์แล้วก็พูดทุกครั้งเลยนะครับ
이 성공 구호 외치고 마치겠습니다. 또 내년 이십삼 년도
แล้วก็ปีหน้า
상반 기에 이 단상에 제 사랑하는 파트너 사장님과 손을 잡고
ผมจะเดินไปกับ
분명히 여러분 앞에서 당당히 설 것을
ท่าน
약속드리겠습니다.
partner ของผมแล้วก็ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จแล้วมายืนอยู่บนเวทีนี้เหมือนผมให้ได้ครับ
유종식
สายงานของยูจุงชิก
라인 은 성공의
เป็นสายงานที่ประสบความสำเร็จสูงสุดแน่นอน
최고 우리는
พวกเรา
우리는
พวกเรา
우리는
พวกเรา
대박이다!
คือทีมเวิร์ก
아자!
สู้สู้
아자!
สู้สู้
아 자!
สู้สู้
감사합니다.
ขอบคุณครับ
로또에 당첨된 럭키 가이 유중식
เป็นผู้ชายที่ถูกลอตเตอรี่เรียกว่าอะโตมี่นะครับ
진심으 로
ยินดีด้วยครับ
참 파이팅 넘치는 승급 동안 진심으로 감사 드립니다.
อ๋อเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่า
많은 분들 이 주셨죠.
เป็น
애터미로
พลังเหลือเฟือเลยนะครับ
매일 꾸 는 꿈을 꾸는 즐거움으로 도전을 멈추지 말고
ขอให้เรา
값진 날로 매일매일을
มี ความฝันในทุกวัน ความฝันใหม่ในทุกวัน แล้วก็ไม่หยุดที่จะฝันนะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่ง Star Master นะคะ